Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้ไดโนเสาร์วัวควายมาเที่ยวสวนสาธารณะ โอ้ ตรงนั้นมีสนามเด็กเล่นใหญ่มากเลย มามาดูวัวกับควายดีกว่า cow วัว cow วัว โว้ร้องมอมอเลย ทำไมขาไม่ขยับเนี่ย Milk cow วัวนม โอ้ เหมือนขาจะหมดแรงเลย มาดูพี่ควายกันบ้างดีกว่า buffalo ควาย buffalo ควาย มอ โอ้ ร้องเหมือนกันเลย buffalo ควาย จะทุยอยู่ไหน โอ้ ตรงนั้นมีไดโนเสาร์อยู่ด้วย Yellow dinosaur ไดโนเสาร์สีเหลือง Blue dinosaur ไดโนเสาร์สีน้ำเงิน Green dinosaur ไดโนเสาร์สีเขียว Brown dinosaur ไดโนเสาร์สีน้ำตาล โอ้ ตรงนั้นมีกระต่ายอยู่ด้วย Rabbit กระต่าย Rabbit ว้าว โอ้โอ้ตรงนั้นมี hen แม่ไก่ด้วย แม่ไก่สวนสนุก อ่า ตรงนี้เหมือนสวิตช์ไม่ค่อยดีนะ อ่า ได้แล้ว bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ bye bye โอ้ Dinosaur ไดโนเสาร์